จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยได้อีกแล้วทุกคน <laughs> บู ได้อีกแล้วได้อีกแล้วทุกคน ไหน เฮ้ยได้จริงๆเฮ้ยเฮ้ยได้แล้วทุกคน โอ้ยโอ้ย
เป็นสุด ครับพบกับช่อง Apo Channel และตอนนี้มาถึงที่ตกกุ้งแล้วใช่ถึงที่ตกกุ้งแล้วนะคะ
ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย
บ่อตกกุ้งที่อำเภอบรบือนะทุกคนไปกันเลย วันนี้ใบบุญอาโปจะมาตกกุ้งนะคะ บรรยากาศคือดีมาก โควิดนะก็เลยไม่ค่อยมีคน
ตอนนี้เรามาถึง น้ำข้างหลังบ่อตกกุ้ง เรามาดูกุ้งกันเลย
อันนี้บ่อตกกุ้งนะทุกคนมีใครเห็นกุ้งหรือเปล่า
จะได้ตกกุ้งแล้วนะครับ เย้ บ๊ายบาย ตอนนี้เราจะได้ตกกันแล้วนะครับ นี่บ่อกุ้งนี่
ซื้อเบ็ดหรือยัง
ซื้อเบ็ดแล้วซื้อเบ็ดไหนอะ
โอเคแล้วต่อไป พี่ใบบุญกับน้องอาโปจะตกกุ้งแล้วนะทุกคน ไหนขอดูอาหารกุ้งหน่อยนะ
หัวใจไก่
อ๋อหัวใจไก่เขาให้มาแค่นี้เหรอ
ใช่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่งเอ้าเขาใส่นิดเดียว
เดี๋ยวป้าจะตัดให้หัวใจไก่มันเล็กนะครับ
เอาไป
เอาหัวใจไก่ใส่เบ็ดนะทุกคน
ตอนหนึ่งที่ตอน
เอามาลงมาดูแล้วพอ
มีน้องอาโปแอบกินขนม
เอา
โอ้แล้วเราก็ต้องให้อันนั้นมันจมก่อนพอมันจมแล้วแสดงว่ามันกิน
แต่เดี๋ยวนะสงสัยทำไมต้องเอาตะกร้าจุ่มน้ำ
กุ้งเอาเวลาได้กุ้งเอากุ้งใส่ในนี้
อ๋อเวลาได้กุ้งเอากุ้งใส่ตะกร้าเลยนะทุกคน
ถ้าก็เวลานั้นก็จับกุ้งเอาจมแล้วจมแล้ว โอ้ไม่ได้
เราต้องให้อะไรมันจมน้ำนะ
นี่สีเขียวนี่
อ๋อสีเขียวที่อยู่ตรงเบ็ดตรงนั้นนะทุกคนไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันไหม
กุ้งมันกุ้งมันจะกิน เดี๋ยวกุ้งมันกินมันจะจมลงไป
ให้ตรงนั้นจมน้ำก่อนนะ ตอนนี้เราได้กุ้งหรือยังครับ
ยังไม่ได้กุ้งเลย
ก็ไปเฉย
อาโปทำอะไรอยู่ครับ โอ้สงสัยเด็กคนนี้จะหิวขนมนะ แม่สั่งข้าวผัดให้อยู่แต่ว่ายังไม่มานะกินขนมไปก่อนก็แล้วกันนะ
ลองเลยนะที่ลงมาข้างล่างก่อน
ตอนนี้เรารอให้กุ้งติดกับเรานะคะทุกคน ที่น้ำมันเป็นสีนี้เพราะว่าตั้งใจใส่ให้เป็นสีนี้ให้เหมือนน้ำทะเลนะทุกคนไม่ใช่ว่าน้ำสกปรกหรือว่ายังไงนะไม่อย่างนั้นจะเห็นกุ้งมันเป็นความให้คนที่มาตกกุ้งอ่ะได้ลุ้น ได้ลุ้นว่ากุ้งจะกินเบ็ดไหมถ้าเผื่อเป็นน้ำใสๆจะเห็นกุ้งแล้วมันจะไม่สนุกค่ะ เฮ้ยได้แล้วทุกคน
เอาโปจับ
ได้แล้ว
โปจับนะ
กุ้งตัวแรกของเราอ่ะน้องโปลิสจับ อ่ะพี่ใบบุญจับค่ะ
จับตรงเชือกเนี่ยจับเชือก ครับจับตรงเชือกเออเอาอย่างยิ้มยิ้มนะ
เอ้ย กุ้งสดๆเลยทุกคนกุ้งตัวแรกของเรา นี่นะคะทุกคนพอกุ้งมันกินเบ็ดแล้วใช่ไหมนี่ป้าจะมาสอนวิธีการเอาออก เอามันเขาจะมีผ้าผ้าให้นะให้เราไว้จับกุ้ง แล้วก็เอาเบ็ดออกแล้วก็เอากุ้งใส่ตะกร้าไว้
เอาใส่ อุ้ย
นี่ไงทุกคนเห็นกุ้งไหมเราได้แล้วหนึ่งตัวทำไมต้องเอาผ้าปิด
เอาผ้าปิดไว้ กันเด้งออกมันเด้งออก
อ๋อเราต้องเอาผ้าปิดไว้กันกุ้งเด้งออกจากตะกร้านะคะทุกคน ต่อไปจะใส่เบ็ด ครั้งที่สอง
กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยดูดิ เราเท่าไหร่นะสิบแปดหนึ่งห้าโอ้ยกี่นาทีเองสี่นาที
สี่นาทีเราตกกุ้งได้หนึ่งตัวนะทุกคน
สี่นาที
นี่นะคะวิธีการใส่ โอ้เด็กๆอร่อยไหมอโปอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
อโปอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
ฟินสุด
อุ้ยฟินสุด
ฟินมากฟินสุดฟินมากๆเลยเวลาตอนมาแล้วฟินสุด
ฟินสุดเลยเหรอ อร่อย อืม
ใช่เพราะว่ากินได้กินเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายมาโคตรเร็ว
เฟรนช์ฟรายมาคือฟินสุด
หนูกินอันไม่ไหม้ ไม่ไหม้มันถึง
อืมโอเคค่ะ ทุกคนเมื่อกี้ที่แม่อโปใบบุญนั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหมป้าขานได้อีกหนึ่งตัวสองตัวแล้วนะทุกคน ป้าขานเก่งมากเอา ใบบุญไปจับดูค่ะ
จับไป
นี่นะคะเป็นวิธีการที่พอเราได้กุ้งมาปุ๊บวางกุ้งไว้กับผ้านะคะทุกคน
เดี๋ยวเริ่มจับดูหน่อยจับตัวมันหน่อย
เอามาจับเร็วๆโอ้โหมันกินลึกเลยรอบรอบนี้
แล้วเราจะเอาเบ็ดออกนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จับไก่มันยังกินอยู่เลยมันยังกินไม่เสร็จด้วยซ้ำ
โอ้โห รอบนี้กินลึกเลยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย เราค่อยๆเอาออกนะคะทุกคน
ได้แล้ว
เสร็จแล้วเราก็ใส่ตะกร้าให้มันอยู่ในน้ำแล้วก็ผ้าปิดไว้เพื่อกันมันเด้งออกนะคะทุกคน
อุ้ย
สองตัวแล้วป้าเก่งมาก
อร่อยมากฟินเวอร์
โอ้อร่อยมากฟินเวอร์
อร่อยมากเลยฟินเวอร์
คือเอาจริงๆนะตอนนี้ป้าตกกุ้งได้สามตัวแล้ว
ต่อไปก็ได้สี่ตัว
เราสองคนยังกินไม่หยุด
ต่อไปก็ได้สี่ตัวแล้ว
ต่อไปก็จะได้สี่ตัวแล้วเราสองคนยังกินอยู่
เราจะได้กินกุ้งกันแล้ว
ได้ตัวที่สี่แล้วทุกคนเมื่อกี้พี่ใบบุญเพิ่งบอกไม่ขาดคำว่าเราจะได้ตัวที่สี่ตอนนี้เราได้ตัวที่สี่แล้วดูใกล้ๆ
ตอนนี้เอ่อสิบห้านาทีแล้วได้ตัวที่สี่แล้ว
สิบห้านาทีแบบว่าตกกุ้งได้ทั้งหมดสี่ตัวนะทุกคน
โอ้โหสุด อาโปได้อาโปรอตก
ทุกคนรอดูนะว่าสีเขียวจะจมน้ำถ้าสีเขียวจมน้ำคือ กุ้งกินเบ็ดนะทุกคน ตอนนี้เราได้กุ้งสี่ตัวแล้วนะคะ เรากำลังรอลุ้นตัวที่ห้าจะมาไหม ก็คือวิธีการลุ้นก็คือให้สีเขียวจมน้ำ
ได้แล้วเจ๊
เฮ้ย ไหน เฮ้ย ได้จริงๆ เฮ้ย ได้จริงๆทุกคนเราได้ตัวที่ห้าแล้ว
มันไม่ขยับเลยอ่ะ
เราต้องขยับนั่งงานที่แล้วไง
นั่นไงมันขยับแล้ว ตัวที่ห้าของวันนี้แล้วนะคะทุก
ไปบนมาดูเร็ว
เบิก
คน
เหรอ
โห โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
ต้องฉี่ ฉี่
นี่
ตัวที่ห้ายั่วๆจ้า อันนี้คือเขาเอากุ้งมาลงใหม่นะทุกคน อ๋อ เขาเอากุ้งมาลงทุกชั่วโมง คือในบ่อนี้มีกุ้งจริงๆนะทุกคนไม่จกตา
เยอะมาก
ทุกคนได้อีกแล้วตัวที่หกของเรานะคะ
นี่ไง
คือแบบป้าเก่งมากนะโปลิส
อาโปอาโป <laughs> จับดู
น่าจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอา
ลองกล้ามัน พี่บนจับดูเอาพี่บนให้พี่บนจับลองดู
หันก่อนหันก่อน หันหันหัน หันก่อน เดี๋ยวมันจะกัดหนู เอาโปมานั่งตรงนี้เดี๋ยวพี่จะขับไม่พี่เป็ดขับ เนี่ยเดี๋ยวพี่นั่งคอยทำพี่เป็ดขับพี่เป็ดขับเลย
ไปเลยบืน
โอโยด้วยสอนพี่เป็ดแล้วกัน สวัสดีพี่
บรรยากาศตอนกลางคืนนะทุกคนบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวซ้อนพี่เป็ดก่อน
ไม่ค่อยมีลูกค้านะคะเนื่องจากโควิด
นี่คือพี่เป็ดของเราค่ะพี่เป็ดกินดีกว่าแบบนี้กับปะโก จ้า
อ่ะโปลิเต้น <laughs> บุย
ถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลย ถอดรองเท้า
อีกแล้วทุกคน เฮ้ยได้อีกแล้วจะได้เยอะไปไหนเนี่ย
ตัวที่เก้า
ได้อีกแล้วทุกคน
ตัวที่เก้า
ตัวที่เก้าแล้วเหรอใช่เหรอ
ใช่ตัวที่เก้านะ
เรื่องจริง
จริงยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
ตัวที่เก้าแล้วได้อีกแล้วนะ อ่ะน้องอโปจับน้องอโปจับ
ว้ายเว้ย
ได้อีกแล้วทุกคนป้าเก่งมาก
เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใช่กล้ามมันใหญ่
วันนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อ๋อมันกินเบ็ดเข้าไปลึกนะทุกคน ก็เลยต้องค่อยๆเอาออกนะเดี๋ยวบาดมือเรานะคะทุกคน
ออกได้แล
ระวังกันด้ว้ย
ว
เสร็จแล้วอ๋อมันยังกินไม่เสร็จ
อ๋อ
อาหารเก่ากินได้ต่อไหมหรือต้องใส่อาหารใหม่เท่านั้น
ก็ได้นะถ้าถ้ามันไม่ ยุ่ย
ก็คือส่วนมากมันมันโดนน้ำมันอาจจะยุ่ยเนาะก็เลย
มันไม่กลิ่นไม่แรง
อ๋อกลิ่นมันไม่แรงป้าก็เลยเลือกที่จะใส่อันใหม่นะทุกคน
ใช่
เห็นสีเขียวๆไหมคะ ถ้าสีเขียวๆจมน้ำแปลว่ากุ้งกินนะทุกคน ก็คือในหนึ่งชั่วโมงป้าตกกุ้งได้แทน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  สิบตัว
อืมกินลึกเลยตัวนี้
ระวังกันนะทุกคนตอนที่เอาเบ็ดออก ระวังเบ็ดเขาขาดด้วยหนึ่ง ระวังมือเราด้วยหนึ่ง
ระวังกล้ามมันหนีบด้วย
ระวังก้ามด้วยหนึ่ง
เออ
และตอนนี้น้องอโปกับพี่ใบบุญ จะตกกุ้งด้วยมือของตัวเอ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 ง เรามาลุ้นกันนะครับ เอาอย่าเพิ่งซิดเบ็ดขึ้นมา รอให้สีเขียวมันจมน้ำก่อนนะ
เขียวจมน้ำไหมเนี่ย จมแล้ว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 
จริงปะเนี่ย
โอ้ยนิดเดียว
ได้ไหม อุ้ยเสียดายอ่ะ มันจมแล้วแต่ว่าดึงขึ้นไม่ทัน มันเลยกินเหยื่อเราไปหมดแล้วนะทุกคน
ทุกคนดูนี่ครับ ได้เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะ เฮ้ย ได้อีกแล้วทุกคน ตัวที่เท่าไหร่ละป้า ตัวที่สิบเอ็ดนะทุกคน ได้อีกแล้วได้อีกแล้วตัวที่สิบเอ็ดใครคิดว่ามาตกกุ้งเราไม่ได้อะไรคิดผิดนะคะ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วว่ะ
ตอนนี้เรากำลังตกกุ้งอยู่นะครับ
เราได้กุ้งกี่ตัวแล้วครับ
กุ้งสิบเอ็ด
หนึ่งชั่วโมงเราได้กุ้งสิบเอ็ดตัวแล้วนะทุกคน
ดูเวลา
ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะ
ดูเวลาครับทุกคนดูเวลา ทุกคนดูเวลาตรงนั้นครับ เวลาเก็บแล้วนะครับสำหรับในการตกกุ้งของเราฝากเพื่อนๆกดแชร์กด subscribe ให้น้องอโปด้วยนะคะวันนี้เราตกได้กุ้งกี่ตัวกันนะครับ
วันนี้เราจะได้กุ้งกี่ตัว
ตัวกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน
เรามาดูกันนะครับเปิดเลยนะครับ
แทนแทนขอเปิดผ้านะ แทนแทน โอ้พี่ใบบุญนับค่ะ เราได้กุ้งกี่ตัวคะ
กุ้งอยู่ในนี้หมดแล้วสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ สิบเราก็จบคลิปไปแล้วสำหรับมาตกกุ้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพื่อนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายทำงานกันนะคะนอนก่อน
<laughs>